วันนี้ผมได้มายืนอยู่ที่นี่ครับ ที่ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ถอนเหมือนไม่เกรงใจเจ้าของสวนเลยครับ
ใช่ใช่
มีมีให้ลองไหมวันนี้
หมดไปแล้ว
หรือเหลือแต่ เอ็ม สิบหก ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเพจเต๋อศักดิ์สยามโดยผมเต๋อเชิญยิ้มตลกหน้าตาดีที่สุดนะครับ <laughs> ก่อนอื่นนั้นต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานกลุ่มบริษัทปุ๋ยศักดิ์สยามกรุ๊ปนะครับท่านทวีศักดิ์สุทินที่ทำให้ผมได้มาพบกับ แฟนๆเพจวันนี้ผมได้มายืนอยู่ที่นี่ครับที่ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนี่คือเป็น ไร่สับปะรด ผมเรียกเป็นป่ากันแล้วกันนะครับไม่ใช่ว่าเป็นไร่อย่างเดียวเป็นป่าห้าร้อยไร่แล้วก็ได้มีโอกาสมาคุยกับเจ้าของสวนสับปะรดด้วยนะครับพี่สมชายหรือว่าพี่เล็ก สวัสดีครับพี่สมชายครับสวัสดีครับอีกท่านหนึ่งที่ผมจะกล่าวถึงไม่ได้คือคนที่เป็นคนประสานงานการถ่ายไร่สับปะรดหรือว่าสวนสับปะรดเนี่ย ต้องไร่นี้ไร่เดียวต้องไร่ของพี่เล็กไร่เดียวเขาบอกพี่กมลครับสวัสดีครับพี่กมลครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าด็อกเตอร์กมลเจ้าของร้านอะไรนะโปรโมท้เลย
โอ ยังไม่ได้เป็นด็อกเตอร์นะครับ
อ๋อยังยังเหรอ
ครับผมน้องมนนะครับร้านกมลกิจเกษตรนะครับอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ
น้องมน ฮะ พี่กมลเจ้าของร้านกมลกิจเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยศักดิ์สยามใช่ไหมครับที่ร้านปุ๋ยศักดิ์สยามของเรานี่สูตรไหนขายดีที่สุด
ครับ ครับ ในส่วนของตัวปุ๋ยศักดิ์สยามนะครับพี่เต๋อจะมีตัว
ครับ
สิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับที่ขายดีเป็นพระเอก
ครับ อ่า
แล้วก็ในส่วนพระรองก็จะเป็นตัว สิบห้า
สิบห้า
ห้า ห้า แต่ถ้าใส่หนสองนะครับอยากให้สะโพกออกดี
อืม
ก็จะมีตัว สิบห้า ห้า ยี่สิบ ครับเน้นหน้าเน้นท้ายสูงและตัวกลางต่ำครับ
สะโพกออกดี
อันแน่ใช่เลยถูกต้องครับ
ต้นใหญ่ใบเขียวอันนี้ครับอีกขั้นหนึ่งครับไม่แนะนำไม่ได้ผู้จัดการไพวันครับเป็นผู้จัดการภาคตะวันออกนะครับพี่น้องเกษตรกรมาเยี่ยมไร่พี่สมชายด้วย
ใช่ครับ
จะมีอะไรฝากพี่สมชายบ้าง
ก็อยากจะฝากปุ๋ยของทางบริษัทนะครับเพราะพี่สมชายจริงเขาก็ใช้อยู่แล้วแหละ
ก็ อืม อ่า
เขาเป็นก็เป็นเกษตรกรแฟนพันธุ์แท้ของปุ๋ย Leadership อยู่แล้ว
อ่าครับครับ
อ่าใช่ครับผม
โทษครับเวลาผมคุยกับคุณไพวัน
ผมผมย่อหน่อยนะ
ผมต้องขยันคุณต้องย่อลง
<laughs>
โอ้โหพี่สมชายใช้สูตรอะไรครับทำไมต้นมันถึงได้สวยได้งามอะไรขนาดนี้
อ่าช่วงแรกก็จะใช้สิบห้าห้าห้านะครับ
สิบห้าห้าห้า
ครับ
อ่า
ถ้าถ้าเราจะผสมก็ได้ไม่ผสมก็ได้ผสมยี่สิบเอ็ดก็ได้ใส่ล้วนๆก็ได้
สิบห้า ห้าห้า อ่า คือไร่สับปะรดหรือว่าพี่น้องชาวเกษตรกรที่ทำสวนสับปะรดเอาสูตรของพี่ไปใช้ได้
ใช้ได้ครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ใช้ก็ใช้กันอย่างนี้
เพราะได้ผลเหลือเกิน แล้ว ก็ใช้กันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สมชายครับพี่เล็กครับ ผมอยากจะทราบว่าห้าร้อยไร่ของพี่นี่พี่ปลูกพันธุ์อะไรบ้างครับ
ก็อย่างนี้เขาก็เรียกปัตตาเวียเนาะ
อันนี้ ปัตตาเวีย
ใช่ ถ้าถ้าภาษาเนี่ยเป็นทางการนะครับ เรียกปัตตาเวีย
ปัตตาเวีย
ครับ ถ้าบ้านเราก็เรียกศรีราชา
อ๋อ ถ้าเกิดภาษาภาษาทางการก็คือปัตตาเวีย
ครับ ใช่
ถ้าภาษาทางชลบุรีก็คือ
อ่าศรีราชา
ศรีราชาฮะ
พันธุ์ศรีราชาครับ
สับปะรดที่มีชื่อเสียงมีจังหวัดอะไรบ้างนะฮะ ทางเหนือก็ต้องเชียงราย
ใช่
อ่าภูแล
ภูแล
ใช่ภูแล
ครับ
ภูแลใช่ไหมครับ ทางภูเก็ตก็ต้องพันอะไรนะพันสองหรือไงไม่รู้วันนั้นที่ผมซื้อมานะครับ
พันธุ์ภูเก็ตอ่าฮะ
ไม่รู้กี่กิโลผมซื้อมาพันสองครับ <laughs>
อ๋อแหม่นึกว่าชื่อ
อันนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ยทำไมเขาไม่ออกช่อ
อ๋อ อันนี้เพิ่งจะปลูกครับ ได้สักเดือนกว่าๆใช่
เพิ่งจะปลูก เดือนกว่าๆนะพี่เนาะ พี่กมลอย่างนี้ถ้าพอออกลูกแล้วต้องบำรุงยังไง ต้องให้อยู่น้ำอยู่ไฟอะไรเปล่า
อ่า อ๋อ
ขับน้ำพาปลาป่ะ
ถ้าออกลูกแล้วก็บำรุงลูกครับบำรุงผลผลิตมันนะครับ
เอาลงผลิตกันอย่างเดียวใช้สูตรอะไร
อย่างเคส ตัวท้ายสูงนะครับเหน็บเหน็บกาบหลังบังคับหลังบูม
อ่า อ่า
ก็จะขยายลูกอย่างเคสตัวอ่าสิบสองสี่สี่สิบสูตรของศักดิ์สยามค่อนข้างเยอะนะครับ มีข้อดีของเขาก็คือคุณภาพมาตรฐานที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็สูตรต่างๆเลือกใช้ได้ตามระยะการเจริญเติบโตของพืชนะครับ
มีพันธุ์ปัตตาเวียแล้วมีพันธุ์อะไรอีกนะฮะ
ก็ที่เพิ่งลองปลูกมี เอ็ม ดี ทู
เอ็ม ดี ทูอุ้ยกำลัง
ครับแล้วก็ทองระยอง
ทองระยอง
ครับ
เอ็ม ดี ทู นี่เขาบอกหวาน
หอม
กรอบหอม
หวาน
เวลาทานเข้าไปเนี่ย
วิตามินซีเยอะกว่าพันธุ์แบบนี้
สูง
อ๋อวิตามินสูง
สี่เท่า ใช่วิตามินซี
อ่า
อ๋อเขาเรียกอะไรนะฮะ
เอ็ม ดี ทู
เอ็ม ดี ทู
ใช่ครับ
มีมีให้ลองไหมวันนี้
หมดไปแล้ว
หรือเหลือแต่ เอ็ม สิบหก ครับ
<laughs>
และอีกพันหนึ่งคือพันอะไรนะครับพี่
อ่า ทองระยองครับ
ทองระยอง
ใช่
เอ๊ะทำไมถึงเรียกทองระยอง
ก็ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นตราดนะ
ตราดใช่ไหม
จริงๆคือคือตัวตราดสีทองนั่นแหละครับ
อ่า
อ๋อ
แล้วพอเราจากจากตราดแล้วเขาย้ายมาปลูกที่ระยองนะครับเขาก็ตั้งชื่อว่าเป็นทองระยอง
พี่ลงพี่ลงไปแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
ลงไปแล้วครับ
กี่ไร่ฮะ
ตรงนั้นเพิ่งลองมาปลูกสัก สามสี่หมื่นต้น
สามสี่หมื่นต้นต้นเท่าไหร่
ก็ อ่า ซื้อพันธุ์มาสองบาท
อ๋อพันต้นละสองบาท
ต้นละสองบาท ใช่ แต่ถ้า เอ็ม ดีทู
อ๋อ
นี่สิบสองบาท
เต็ม สิบสองบาทลงไปกี่ต้น
ลงมาหมื่นกว่าต้น
หมื่นกว่าต้น
ใช่ครับ
สิบสองบาทหมื่นกว่าต้นเป็นเงิน
ก็แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทอันนี้ไม่เกี่ยวกับท่าน
แสนกว่าบาทคือมาปลูกได้ ได้แค่นี้ แต่ แต่สภาพนี้เลยแสนกว่าบาท
สิบสองบาทไม่รู้จะขึ้นไม่รู้จะโตหรืออะไรหรือเปล่ายังไม่รู้
ใช่ใช่ใช่ถ้าเน่าถ้าอะไรก็คือจบเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าสับปะรดของพี่สมชายของพี่เล็กนี่ที่ใช้ของปุ๋ยศักดิ์สยามนี่สูตรที่ดรกมลบอกผมเมื่อกี้นะครับว่าจะสวยขนาดไหนงามขนาดไหนดีขนาดไหนอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราตามไปดูเดี๋ยวเราจะเข้าสวนกันห้าร้อยไร่ของพี่เล็กนี่มันเป็นแผ่นดินเงินแผ่นดินทองจริงๆนะครับประเทศไทยเรานี่เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์จริงๆ
ครับ
นะครับดูสับปะรดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหสวยงามมากพี่เล็กครับไอ้ห้าร้อยไร่นี่พี่ปลูกทั้งหมดกี่พันกี่หมื่นต้นครับ
ก็ไร่หนึ่งมันก็จะเจ็ดพันแล้วเราก็คูณห้าร้อยไร่เข้าไป
เจ็ดพัน ห้าร้อยไร่
ครับเจ็ดห้าสามห้า
สามล้านห้า
ครับ
โอ้โหพี่คนมีแค่ยี่สิบกว่าคนเองโอ้โหมันทันเหรอครับเนี่ยหรือมันออกเป็นรุ่นรุ่นมัน
ใช่ใช่เราทำเป็นรุ่นๆมันก็จะหมุนเวียนเหมือนอันเนี้ยรุ่นหนึ่ง
อ่า ครับผม ฮะ
อันนี้รุ่นหนึ่งเนี่ยเขาจะมีรุ่นที่เราจะเร่งรุ่นหนึ่งก็ทำเวียนไปเรื่อย
อ่าฮะ ก็ ครับผมแล้วต้นหนึ่งโทษนะครับผมไม่รู้เรื่องสับปะรดเลยต้นหนึ่งนี่เขาให้ลูกกี่ครั้ง
ๆครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ใช่ครับพอเราเก็บไปเราก็ปั่นทิ้งเลย
อ๋อปั่นทิ้งเลย
ใช่ถ้าเราไม่ปั่นก็รอหน่อหน่อมัน
อ่าอ่าอ่า
มันก็จะออกมาแบบนี้
ไหนฮะ
นี่ครับ เนี่ยก็เรียกหน่อพอเราหักหัวไปแล้วกว่าจะถึงสภาพเนี้ย
ครับ อืม
ต้องใช้เวลาถึงห้าเดือน
อืมห้าเดือน
ถึงจะถึงจะออกหน่อขนาดนี้
เหรอฮะถึงจะออกหน่อขนาดนี้หน่อตัวนี้ใช้ได้อีกไหมครับ
ใช่ครับ ได้ก็เราก็ปลูกก็จะเป็นอย่างนี้เลย
อ่าใช่ครับ
อ๋อเอาหน่อไปปลูกนี่เลย
ใช่เนี่ยมันก็จะตั้ง
อ๋อตั้ง
แต่อันนี้เราฟันเราฟันใบ
ตัดยอด
ครับเพื่อความสวยงาม
อ่าแล้วแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งอะกมลที่ดรกมลบอกผมเมื่อกี้ว่าตัวนี้มันเอาไปใช้อะไรได้อีกนะฮะ
ใช่ ไม่
ไว้ทำพันธุ์อันนั้นจะ
อ่าทำพันธุ์
อ่า
เป็นเง่าแล้วครับ
เป็นเง่ามากกว่า
อ๋อเง่าเง่ามันเป็นยังไงที่ว่าไปทำเครื่องสำอางอะที่ว่า
เง่าเง่าคือเดี๋ยวถอดมาเลยก็ได้ครับสบาย
เง่าจะเป็นอย่างนี้ครับนี่
อ๋อ
นี่เง่าแต่อันนี้มันเล็กไปนะครับธรรมดามันเขาทำมันใหญ่กว่านี้
ถอนเหมือนไม่เกรงใจเจ้าของสวนเลยครับ
ๆใช่ใช่ครับเง่ามัน
เง่ามัน
ตรงนี้ใช้ เขาจะถากให้ขาวให้สะอาดครับ
ครับเสร็จแล้ว
แล้วก็ไปใช้ในอุตสาหกรรมยาแล้วก็เครื่องสำอาง
อ่ายา อ๋อ
นี่ โกอินเตอร์นะครับ
อ๋อไอไอ
ได้ข่าวว่าตลาดใหญ่คือญี่ปุ่น
ใช่
ส่งไปญี่ปุ่นพวก cosmetic ครับเครื่องสำอางทานพะลงพลาเนี่ยครับไอ้ตัวนี้มันจะขาวแล้วมันจะเป็นป่นอยู่เป็นเหมือนแป้ง
เหรอ อ๋อเป็นเป็นส่วนผสมด้วย
ใช่ครับทานได้
เนี่ยที่เขาบอกไม่เป็นสับปะรดที่จริงสับปะรดนี่ให้คุณค่ามากเลยนะครับ
ใช่
อันแน่ อันนี้ทานได้เลยใช่ไหมครับ
จะชิมเลยทานได้ครับทานได้อ๋อจะทานอย่างนี้เลยเหรอครับ
อืมอืม ครับ
ปอกกันหน่อยดีกว่ามั้ง
ฮะ
อ่า
ผมผมผมชอบแอปเปิลนะครับแอปเปิลผมต้องล้างนิดเดียวแล้วก็ผมกินอย่างนี้เลย
อ๋ออ๋อ อ่ะงั้นลอง
อ่ะลองลองลองดูอ่ะไพวันลองกัดให้พี่
<laughs>
อ๋อเอาก่อนเลยครับ
ดูสิ ฮะ
เอาก่อน
เอาก่อนเลยไม่เอา
ไม่เอาเหรอ ไม่เคยเหรอ
ไม่เคย
แล้วแล้วแล้วก่อนจะปอกศัตรูของสวนสับปะรดของพี่เล็กเนี่ยมีอะไรบ้างครับศัตรูศัตรู
ตอนนี้ก็จะมีโรคเหี่ยวเขาเรียกโรคเหี่ยวโรคเอ๋อ
แล้วเราจะแก้ยังไงฮะ
มันก็มียา
ยายาสำหรับ
ใช่
อ่าสำหรับสับปะรดเรานี่นะฮะ
ใช่ใช่ก็จะเป็นพวกมดแหละ
ครับผม อ๋ออีกมดอีกอย่างหนึ่งคือมด
มดมันมันมันคาบพวกเพลี้ยเพลี้ยแป้ง
เพี้ยแป้งอ่าครับ
ใช่มามากินดูด กินรากมัน
ครับที่พี่ว่า
ดูดน้ำเลี้ยง
อืมอืมที่พี่ว่าฝนตกมากก็ไม่ดีถ้าน้ำขังรากตายหมด
อันนั้นก็อีกโรคหนึ่งอันนั้นโรคโรครากเน่า
อีกโรคหนึ่ง รากเน่าอ๋อโรครากเน่านะครับครับพวกแดดแสงแดดแรงๆนี่ก็ไม่เป็นไรมาก
ใช่ครับ ใช่ เอ่อถ้าช่วงต้นไม่เป็นไรถ้าช่วงหัวมันก็จะไหม้
หรือถ้า อืม อืม
จะเป็นแดดเผา
จะเป็นแดด
เป็นแดดเผา
sunburn
แล้วสับปะรดนี่เราสามารถปลูกได้แบบทุกพื้นที่หรือเปล่าครับทุกอืม
เอ่อส่วนใหญ่จะทุกพื้นที่แต่ไม่ชอบดินเหนียว
อ๋อดินเหนียวไม่ไม่ชอบเลย
ใช่การระบายน้ำจะไม่ดี
อ่าอ่า แล้วเพี้ยกระบะกับเพี้ยกระสอบนี่เคยมีไหมครับ
โอ้มี
มีเหมือนกันใช่ไหมห้าร้อยไร่ดูไม่ถึงเหมือนกัน
มีครับ <laughs>
ช่วงราคาดีๆนี่หนักเลย
ใช่ใช่
อ๋อเหรอเหรอ
เพียซาเล้งก็มี
เหรอ เออเพี้ย
จะมาช่วงกลางคืนด้วยนะกลางวันไม่มา
เหรอ ใช่ไม่มากลางวันด้วยจะมากลางคืนโอ้โหอันนี้คือเพี้ยกับแบบเพี้ยซาเล้งนะครับเตือนพวกคุณไว้เลยนะกว่าเขาจะทำลูกได้แต่ละลูกสองลูกเนี่ยโอ้โหไม่ใช้เวลาวันสองวัน
<laughs> ปีกว่าปีกว่า
แหมปีกว่าคุณจะมาเอาของเขาโดยที่แบบมาบอกเจ้าของสักหน่อยขอขโมยสักร้อยโลนะอย่างนี้ให้ได้ <laughs> ลองดูครับพี่ครับรสชาติเป็นไงบ้าง
โอ้โหแล้วเราจะให้ไหม อ่าลองดูครับ
นี่โอ้โหฉ่ำมาก
เนี่ยเขาเรียกฉ่ำครับ
อันนี้สับปะรดนี้เราส่งเข้าโรงงานหรือว่า
ใช่ใช่ส่งโรงงาน
ใช่ไหมฮะ ส่งโรงงาน
โรงงานกระป๋อง
แล้วตามตามถนนที่ผมกลับกรุงเทพอย่างนี้ ของเรามีจำหน่ายด้วยไหมครับ
ก็ก็มีครับ
มีแต่เป็นสายพันธุ์อะไรฮะ
ใช่ ก็ถ้าเป็นไอ้นี่ก็ต้องเรียกปัตตะเวียนี่แหละครับ
อ๋อปัตตาเวียใช่ไหมครับที่หอมหอมติดติดปากติดจมูกเลยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ปัตตาเวีย
ครับ
มาเที่ยวชลบุรีมาเที่ยวระยองกับต้องมีสับปะรดไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ไปฝากครอบครัวนะครับถ้าไปทางเหนือก็ต้องสับปะรด
ดูแล
ภูแลเออถ้าไปภูเก็ตก็ต้อง
ใช่
รถภูเก็ต
ภูเก็ตอืม
ถ้าไปยะลา
ยะลาก็ ไม่เป็นสับปะรดนะมั้งครับ <laughs> ใครจะไม่รู้ว่าทับเบี้ยจำแล้ว
ไม่รู้
ไม่รู้กันใช่ไหมขอบคุณมากที่ส่งนะ <laughs> แห่อยู่คณะเดียวกันอ่ะ อืมรักกันนะพวกเราเนะมันรักกันโถบริษัทปุ๋ยศักดิ์สยามเราสักสักอย่างเจ้านายบอกว่าอยู่ด้วยกันรักกันไว้ใช่ไหม
ครับ
อ่า เรารักกันแล้วก็กินด้วยกัน
โอ้ไม่ต้องรักกับผมนะงั้นนะ
พี่เรียกไม่รักผมเหรอ
ไม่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 
ดรกมลรักผมหน่อยนะ
ผมผมรักครับแต่ผมไม่กิน
อืม
เทคนิคการทานพี่เต๋อทานถูกแล้วครับ
อืม
คือ
ทางเนี้ยมันจะเปรี้ยวหน่อย
อืม
เราจะทานจากก้นขึ้นมาหัว
อืม
คือทานจากเปรี้ยว
ครับ ไปหาหวาน
มากไปจนถึงหาตรงตรงหวานสุด
เหรออ๋อ
อ่าที่ที่
เนี่ยตรงนี้จะหวาน
ตรงสีเข้มเนี่ยหวานสุดเมื่อกี้พี่ทานจากจากตรงเนี้ยถูกแล้ว
เหรอ อ๋ออ๋อ
อ่า
จากตูดไปหาหัว
ถูกต้องครับ
ตูดจะเปรี้ยว
อ่าค่อยๆกันเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็จะหวานขึ้นเรื่อยๆครับเทคนิคครับนี่เทคนิคเหมือนกัน
อ่านี่อ่า นี่เคล็ดลับการกินสับปะรดเทคนิคอ่าต้องกินจาก อ๋อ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 กินจากตูดไปหาหัว อืม
หวานชื่นใจครับ
ถ้าจะให้ชื่นใจจริงๆนะครับสับปะรดนี่มันจะ นุ่มมากเกินไปต้องมีเปลือกมันด้วยครับ มันจะไม่ได้กรอบมันจะกรอบมันจะเอาไหม
ขายได้นะครับนั่นน่ะ
เอาเลยครับเดี๋ยวผมผมผมกินเนื้อดีกว่าครับ
เออนี่เนี่ยกำลังถามอยู่เหมือนกันว่า
ขายได้นะครับเขาไปทำอาหารสัตว์แกนนี่ก็มีที่โรงงานเขามาหาซื้อใช่
ไป ทำ มาหาซื้อไปทำเกี่ยวกับ
ไม่แน่ใจว่าเขาเอาไปทำอะไร
ไปทำกระป๋องอ่ะ
ใช่
อ่าครับมีจะมีหั่นที่เป็นลูกเต๋าเล็กๆครับที่ทานกันกรอบๆอ่ะนั่นคือแกนสับปะรด
แกนแกนอ่า อ่าใช่ใช่กรอบกรอบ กรอบกรอบหวานหวานนะครับใช้ได้นะ
ฮะ
<laughs> อุ้ย
โอ้ย
<laughs> กินผิดอัน ขอบคุณมากครับท่านดรครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับตัวกมลกิจเจ้าของร้านกมลกิจอยู่ที่
ยินดีบริการ
จังหวัดระยองนะ
ใช่ครับ
ครับผมและสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุดจริงๆต้องคนนี้ครับผู้จัดการภาคของภาคตะวันออกคุณไพรวันมั่งมีศรีสุข
ครับ
มีอะไร <laughs> อ๋อไพวันลูกเพชรคุณไพวันมีอะไรจะฝากกับแฟนๆแล้วก็ dealer ของปุ๋ยศักดิ์สยามบ้างครับ
ครับก็ขอฝากปุ๋ยศักดิ์สยามไว้ด้วยครับ
ครับ
ในสับปะรดเราก็มีปุ๋ยครอบคลุมทั้งในส่วนของแม่ปุ๋ย
อืม อ่า
เออทั้งยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์
ฮะ
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์
ครับ
อ่าครับหรือไม่ก็เป็นปุ๋ยสูตรที่ใส่ในสับปะรดมีทุกช่วงทุกอัตรานะครับ
อ่า
แล้วก็ทุกเวลาของการใส่นะครับผม
ครับ อืม
มันปวดขาแล้วครับ
ไม่ใช่ปวดครับผมต้อง
<laughs>
มีมีมีทุกมีทุกสูตรอืม
อ๋อครับ มีมีมีทุกสูตรครับผมครับผมแล้วก็เรานำเข้าจากแหล่งชั้นนำระดับโลกอยู่แล้วครับมั่นใจได้
ครับ อ่า
ยิ่งมีร้านตัวแทนของพี่มนต์ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายให้เราด้วยก็
ยิ่งดี
ยิ่งดีใช่
ยิ่งมีเกษตรกรอย่างพี่สมชายใช้ด้วย
ยิ่งดีใหญ่
ยิ่งเยี่ยมใหญ่เลยนะครับ
อ่าครับ
แล้วเรากินสับปะรดต่อนะครับเนี่ย
และ เบาหวานขึ้นแล้วครับ เบาหวานขึ้นแล้วครับ ขอบคุณมากครับวันนี้เราคงหมดเวลาลงเท่านี้สำหรับเพจเต๋อศักดิ์สยามโดยผมเต๋อเชิญยิ้มนะครับขอบคุณกลุ่มบริษัทปุ๋ยศักดิ์สยามท่านทวีศักดิ์สุทินและก็ผู้บริหารทุกท่านนะครับวันนี้หมดเวลาลงเท่านี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม และก็กดหัวใจให้ผมด้วยเพจเต๋อศักดิ์สยามโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีมี เลือกให้ถูกคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายได้ปุ๋ยครบสูตรผลผลิตสูงต้องปุ๋ยศักดิ์สยามขวัญใจเกษตรกรไทย <laughs>